สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กราฟ US 100 ไว้เทรดช่วงตลาด Wall Street เปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Time Frame Week ก่อนเลยนะคะ Time Frame Week เนี่ยวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ยังติดอยู่ในกรอบของ Supply Zone นะคะ Time Frame Day ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเขามี Demand อยู่ 2 ที่นะคะ เดี๋ยวรอให้ราคาลงมาก่อนนะคะ ค่อยหาจังหวะเข้า buy นะคะ Time Frame H4 ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเขามี Supply Zone อยู่นะคะ เดี๋ยวตอนที่ราคาเขาวิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวหรือแท่งเทียนกลับตัวเนี่ย ค่อยหาจังหวะ sell ลงมานะคะ ถ้าเขาวิ่งลงมาก่อนโดยที่ไม่มีสัญญาณกลับตัวอะไร เดี๋ยวเราจะมารอ buy กันที่ Demand Zone ตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเขาวิ่งลงมาเป็นแท่งเทียนที่แบบสีแดงแรงๆแบบนี้เลย อันนี้เราจะไม่ buy โซนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าราคาจะแหกนะคะ Demand Zone ตรงนี้นะคะ ราคาเนี่ยเคยใช้ไปแล้วนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้งนะคะ อาจจะหลุดได้นะคะ ถ้าเขาหลุดลงมาเลย เดี๋ยวเรามารอ buy กันที่โซนข้างล่างที่มี Demand Zone ของ Time Frame Day อยู่นะคะ โซนตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ตอนที่ราคาลงมาเนี่ยเราก็รอให้มีสัญญาณกลับตัว หรือมีแท่งเทียนกลับตัวเนี่ย ก็ค่อยหาจังหวะย่อ buy ได้เลยนะคะ ตอนที่ต่อไปมาดู Time Frame H1 ตอนที่ตลาด Wall Street เปิดเราน่าจะได้ sell ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอมีแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้นะคะ เป็นแท่งเทียนสีแดง เราก็ค่อยหาจังหวะ sell ลงมานะคะ เข้าเทรด sell เนี่ยก็เข้าใน Time Frame เล็กๆนะคะ ก็จะได้ราคาที่ดีนะคะSL จากจุดเข้าก็ประมาณ 200 จุดนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ ส่วน TP ก็มาดูว่าราคาเนี่ยวิ่งลงมาชนแนวรับแล้วหลุดไหม ถ้าเขาวิ่งลงมาแล้วเขาเกิดการ reject อันนี้เราอาจจะปิดไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเขาวิ่งแล้วทะลุลงมาเลย เดี๋ยวเราก็จะมารอ TP ในกรอบ Demand Zone ตรงนี้นะคะ แต่จะให้ปลอดภัยเนี่ยก็ TP ก่อนที่จะถึง Demand Zone จะดีนะคะ แต่ถ้าวัด RR ดูแล้วเนี่ยมันเกิน 1 ต่อ 2 อันนี้ค่อยเข้าเทรดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่คุ้มก็ไม่ต้องเข้านะคะ ตอนที่เขาลงมาเนี่ย ถ้าเขาไม่หลุดโซนตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยหาจังหวะเข้า buy นะคะ แต่ถ้าเขาหลุดลงมาเลยเหมือนเดิมนะคะ ก็รอ buy ที่ราคาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าตอนที่ตลาดเปิดราคาจะวิ่งไปทางไหนนะคะ